สะใจคนไทย ทหารไทย ถีบหัวส่งทหารเขมร ตกภูมะเขือ ธงชาติไทยสะบัดภูมะเขือทหารไทยทำลายฐานที่มั่นทหารกัมพูชา ดับละนาว คิดจะมายึดแผ่นดินไทย คิดจะมาเอาแผ่นดินของไทยไป พวกมึงฝันไปนะ ไอ้พวกละแวก พวกกูไม่ยอม มึงฟังไว้ โอเคครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับพวกผม Narong Channel จบกันทีนะครับทหารไทยถีบหัวส่งทหารเขมรตกภูมะเขือเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหต้องบอกเลยว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเตรียมการใช้กำลังทางทหารและอาวุธวิถีโค้งนะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับทุกคน ก่อนหน้านั้นก็ทางกองทัพเนี่ยก็ได้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์ด้วยแล้วก็ดูการแจ้งเตือนทางการและ ต้องเชื่อมั่นในทหารไทยด้วยนะครับ จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับทางกองทัพไทยก็ได้ฟันธงนะครับ 100% แล้วนะครับทุกคนได้ขึ้นไปปักธงชาติขึ้นสู่ยอดภูมะเขือเป็นที่เรียบร้อยถีบหัวส่งเขมรตกไปแล้วครับทุกคนโอ้โหนี่ครับนะ ถ้าเป็นของเราแบบนี้นะครับเราก็จะได้ไปเที่ยวกันแล้วนะครับทุกคนนะนี่ครับเอาให้หนักเอาให้สุด เอาให้มันตุย เอาให้มันตุยไปเลยนะครับทุกคน นะ มึงไม่รู้ว่าแผ่นดินนี่แผ่นดินไทยมึงคิดจะมาเอาเนี่ย มึงฝันไปเหอะขนาดป้ายชื่อเนี่ยก็ยังบอกแล้วว่า เป็นชื่อไทยชื่อไทยโอ้โหยังจะมาเอาอีกเป็นไงล่ะ ทุกคนเป็นข่าวจริง 100% นะครับสื่อต่างๆก็ได้ออกไปแล้วนะครับทุกคนนะคนไทยเนี่ยก็พากันสะใจนะครับสะใจมากๆนะที่ถีบหัวส่งทหารเขมรเนี่ยตุยนะครับแล้วก็ถีบลงนู่นครับอย่าเอาไว้ให้โลกแผ่นดินไทยนะครับนะมันตุยแล้วก็โยนลงมันตกเขาไปให้มันสลายในแผ่นดินไทยมันนู่นนะครับทหารเขมรในพวกนี้เนรคุณ นะ เนรคุณในพวกเนี้ย เหลือไว้แต่คนดีๆก็พอแล้วนะครับนี่ครับเป็นภาพที่ทหารไทยของเรานะนี่ครับถ่ายรูปคู่กับธงชาติไทยโบกสะบัดผิวสบายสวยงามสง่าไปแล้วนะครับทุกคนนะ วันที่ 26 นะครับกรกฎาคม 2568 เนี่ยก็ ผู้สื่อข่าวได้รายงานสถานการณ์สู้รบบริเวณภูมะเขือมาตลอดนะครับทุกคนที่จังหวัดศรีสะเกษหลังจากทหารไทยเนี่ยได้เข้ายึด เมื่อเวลา 18:50 น.ของวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ต่อมาครับเพจของกองทัพบกเนี่ยก็ได้ เป็นเพจทางการของกองทัพบกนะครับได้รายงานว่า ประมาณตี 3นะครับ 30 นาฬิกา ตี 3นะครับประมาณตี 3นะครับ30 นาทีนะครับทุกคนกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีภูมะเขืออีกครั้งนะครับโหมันโจมตีเราตี 3เลยนะทุกคนนอนหรือยังครับตี 3นะบางคนเนี่ยเชื่อเลยว่าก็ยังไม่นอนนะครับ ส่วนผมนี่นอนไปตั้งแต่ตี 2แล้วมั้งครับนะไปเผลอหลับตอนไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคน นี่ครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับเวลา 8:45 นะครับนะทางเพจดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแล้วนะครับว่าภูมะเขือเนี่ย ไทยเนี่ยยึดได้แล้วครับ นะปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย ร้องเพลงชาติให้กึกก้องเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ ทางในความมั่นคงนะครับ ของกองทัพภาคที่2ก็ระบุว่าทหารไทยเนี่ยได้ปักธงชาติแล้วนะครับได้ปักธงชาติแล้วจริงๆนะครับบนยอดภูมะเขือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทหารกัมพูชาเนี่ยได้บุกลุกใช้กำลังทหารเนี่ยเข้ามายึดเอาไว้ นะโดย ได้เคลียร์พื้นที่ยอดภูมะเขา เรียบร้อยแล้วครับ 90% ส่วนกองทัพไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะตอบโต้ทันทีหากกำลังทหารกัมพูชาลุกล้ำเข้ามา มีได้ตุยอีกแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับนะส่วนอีก 10% นะครับทางกองทัพเนี่ยก็ได้บอกว่าจะดำเนินการนะห้วงเวลา 10 นาฬิกานะครับถึง 14 นาฬิกานะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำลายฐานที่มั่นกระเช้าเสาเรดาร์และบันไดเหล็กนะครับทุกคนจะเห็น บันไดเหล็กไหมครับแล้วก็เสาเรดาร์ของกัมพูชานะครับทุกคนนั่นแหละมึงคิดได้ไงเนี่ยมึงเอาไปปัก อ่ะมึงเอาไปไว้ตรงนั้นนะโอ้โหเขมรมึงเนี่ย เฮ้ยกูจะด่ามึงยังไงดีเนี่ย แล้วนั่นแหละครับทุกคนนะ <laughs> ทั้งบันไดเหล็กด้วยนะครับที่ทางทหารกัมพูชาเนี่ยทำขึ้น ภูมะเขือ จากให้สิ้นซากไปเลยนะครับนะ จากนั้นครับก็จะนำกำลังใหม่เนี่ยเป็นกองร้อยนะครับทหารราบตั้งกำลังหน้า นะครับตั้งกำลังแนวหน้านะเพื่อให้กำลังชุดปฏิบัติการเนี่ยในช่วงเช้าได้พักผ่อนฮะ นอกจากนี้ก็จะเสริมกำลังอาวุธหนักขึ้นสนับสนุนนะครับ เห็นไหมครับทุกคนโอ้โหเท่มากเลยพี่ทหารคนนี้ครับ โอ้โหดูมี ซากลงซากเหล็กมีบันไดทางขึ้นโอ้โห คิดได้ไงมึงจะมาเอา โอ้โหทุกคน ฝันเลยนะครับมันแผ่นดินไทย มึงจะมาเอาไม่ง่ายแล้วตอนนี้มึงมาเอามึงก็โดนถีบหัวส่งตอนนี้นะครับ ฮะ <laughs> นี่นะครับทุกคนการทำลายกระเช้าเสาเรดาร์และบันไดเหล็กนะครับก็จะดำเนินการในบ่าย 2นี่แหละครับทุกคน 14 นาฬิกานี่แหละนะก็เนื่องจากรอสนับสนุนวัตถุระเบิดอยู่นะครับเรามาดูผู้เสียหายนะครับผู้เสียชีวิตนะผู้เสียชีวิตทั้งนี้นะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ก็จำนวน10คนนะครับนะสามารถตรวจยึด ยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมากเลยทีเดียวนะโอ้โหมันเอาขึ้นไปด้วยเลยเนี่ย ต่อมาครับรองโฆษกกองทัพบกก็ยืนยันว่ากองทัพบกก็ได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่2นะครับ เมื่อเวลา 9 โมงเช้านี่เองที่ทุกคนได้มีการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอด ภูมะเขือเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังคงมีความพยายามนะครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยในการเข้าตีเพื่อแย่งยึดพื้นที่คืนอย่างต่อเนื่องโดยได้มีการระดมยิงปืนใหญ่และเตรียมการจัดกำลังเข้าตีตอบโต้ฝ่ายไทยอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคน เป็นไงบ้างทุกคนนะสะใจกันแล้วนะครับทุกคน สะใจคนไทยแล้ว ต่อไปเราต้องยึดพื้นที่ ของเราอีกต่อไปเรื่อยนะครับขอให้เขมรทหารเขมรเนี่ยตายหงตายหากันหมดนะครับอย่าเอาไว้ลกแผ่นดินนะครับเก็บศพมันไว้แล้วก็นู่นครับโยนไปแผ่นดินของมันนู่น นะฝากด้วย ฝากไอ้เก็บศพไอ้ฮุนเซนด้วยพ่อลูกด้วยนะครับนะโอ้โหคิดจะมาเอาแผ่นดินไทยมึงฝันไปเหอะ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดมึงเคยฟังหรือเปล่า ต่อมาครับทุกคนมาเรามาฟังความคิดเห็นของชาวโซเชียลนะครับของไทยนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับทุกคน เรามาฟังความคิดเห็นแรกนะครับความคิดเห็นแรกคนนี้นะเขาบอกว่าแผ่นดินของเราย่อมเป็นของเราชาติไทยขอบคุณทหารทุกท่านที่ปกป้องประเทศไทยและคนไทย แนวหลังขอส่งกำลังใจไปยังทหารไทยทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณพระศรีรัตนตรัยและสยามเทว ธิราช จงคุ้มครองทหารไทยทุกท่านให้รอดปลอดภัย ให้รอดปลอดภัยด้วย นี่ผมเพิ่งกินข้าวมา <laughs> นะครับ ขออภัยด้วยมันมีจะอึกนิดนึง <laughs> ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าต่อไปนี้นะครับทหารต้องดูแลพื้นที่ไว้ให้ได้อย่าปล่อยให้เขมรเนี่ยบุกรุกขึ้นมาอีกนะครับฝันเลยนะครับเขมรตอนนี้ ฮะฝันไปเลยว่าจะได้ขึ้นมานะครับ เตรียมตัวถีบหัวส่งอย่างเดียวมันขึ้นมาปุ๊บมึงปืนจ่อเลยนะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า สุดยอดค่ะต่อไปเอาคืนปราสาทพระวิหารมาเลยค่ะมันคือของไทย เป็นไงล่ะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ต่อไปจะไม่มีพื้นที่ทับซ้อนมีแค่เขตพื้นแผ่นดินไทยขอให้พี่น้องทหารไทยปลอดภัยทุกท่านนะครับ ความจริงต่อมานะครับคนนี้เขาว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด ทหาร หาร ไทยสุดยอดค่ะขอบคุณทหารผู้บังคับบัญชาทุกๆท่านมากๆนะครับที่เสียสละเอาแผ่นดินไทยของเราคืนมาได้ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ขอบคุณทหารกล้านะครับภาพบาดตาจะหายไปอย่าให้มันกลับขึ้นมาได้อีกขอบคุณ ครับความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า เอาเขาพระวิหารกลับคืนมาเป็นของเราค่ะ เอาไปก็ไม่ดูแลปล่อยให้ทรุดโทรม ได้ด้วยวิธีสกปรกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขาพระวิหารท่านคงจะเห็นแล้วของคนไทยเราต้องเอากลับมาบูรณะของเราค่ะให้ยังคงความสวยงามและโดดเด่นรักษาคุณค่าของปราสาทเขาพระวิหารเอาไว้ค่ะ ส่งใจถึงแม่ทัพภาค2และทหารทุกหน่วยเหล่าทัพนะคะ ความยินต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าการรบไม่ใช่ยึดเฉยๆเพราะเสี่ยงเขาสวนกับเราจะเสียเยอะ มันจะไม่มีประโยชน์ เราต้องลุกไปเรื่อยๆ จนเขมรอ้อนวอนยอมแพ้การลุกเพื่อสันติภาพเราไม่หวังจะยึดเอาประเทศหรอก ถ้าเขมรยอมแพ้ถ้าไม่ยอมอาจจะต้องเอาประเทศ ไปเลยทีเดียว ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่ายึดได้ตรงไหนต้องตั้งฐานไว้ให้มั่น ห้ามให้มันมาลาดตระเวนร่วมอีกเด็ดขาด ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ทหารไทยรบกันจนตายจนพิการแนวหลังอย่างนักการเมืองไทยทำอะไรบ้างเงินเดือนค่าตอบแทนก็เยอะกว่าทหารมากๆแต่ทำงานแบบไร้ประโยชน์ห่วยสุดๆนักการเมืองไทย ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าอย่าให้มันขึ้นมาอีก เอาให้พังทหารต้องปลอดภัยทุกคนไม่ต้องรีบระวังด้วยให้ปลอดภัยทุกนายด้วยนะครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมนะฐานปฏิบัติการยอดภูมะเขือเนี่ยมันของประเทศไทยมึงก็ยังพากันขึ้น มายึดของไทยโอ้โห มึงนี่เนาะเขมรมึงนี่ด้านสุดๆด้านทั้งผู้นำด้านทั้งทหารโอ้โห โอ้ ไม่รู้จะด่ามึงไงละตอนนี้ สรรหาคำด่าไม่ถูกแล้วฮะ ลาบคาบแล้วตอนเนี้ย อ่ะ ผมคิดต่อมานะคนนี้เขาว่าอย่าว่าแต่ภูมะเขือถ้าไทยจะยึดที่อื่นก็ไม่เหลือฮ่าฮ่าฮ่า มีโอกาสก็ยึดเลยนะครับยึดเลยนะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้ต้องรื้อเอากระเช้าเขมรออกด้วยไม่ต้องห่วงครับทุกคนนะ บ่ายสองนะครับบ่ายสอง 14 นาฬิกานี่แหละครับ ทางกองทัพไทยก็จะรื้อนะครับหรือกระเช้าหรือเรดาร์หรืออะไรทุกอย่างที่เป็นของเขมรนะครับทุกคนที่เป็นของละแวกนั่นแหละ นะหรือเอาทิ้งให้หมดนะโยนไปนู่นฝั่งมันนู่นนะ เอาไปถมศพของทหารกัมพูชาที่ อยู่ข้างล่างนั้นไว้นะครับ นะความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าลุกเข้าไปตีนภูและลึกเข้าไปด้วยครับเขมรมันลุก ปีนขึ้นมาได้เราก็ลุกเข้าไปได้ต้องควบคุมพื้นที่ ใช่แล้วครับทุกคน นะ เราต้องควบคุมพื้นที่ไว้นะเป็นไงบ้างครับทุกคนนะมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กัน นะครับนี่แหละครับสะใจแล้วครับนะ กองทัพไทยยึดพื้นที่นะครับ ฐานปฏิบัติการยอดภูมะเขือได้สำเร็จนะแต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า เขมรเนี่ยก็ยังพยายามนะครับที่จะตอบโต้นะที่จะเข้ามาแย่งยึดพื้นที่คืนอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้อง ระวังนะครับแต่ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่า กองทัพไทยเนี่ยก็ได้มีการ ระดมยิงปืนใหญ่แล้วก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อที่ตอบโต้ฝ่ายของกัมพูชา นะให้ตกลงไปนู่นนะข้างล่าง ภูมะเขืออีก นะมันจะได้แบบ ตายหาตายโหงกันหมดนะครับโอเคครับทุกคนครับนะล่าสุดนะครับ 100% นะครับทหารไทยปักธงชาติบนภูมะเขือยึดพื้นที่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยหลังกัมพูชาพยายามขึ้นมาโจมตีหลายระลอกรอบล่าสุดเข้าตีกลางดึก แต่ ธงชาติไทยเรา สะบัดไปแล้วนะ ปักธงชาติไทย บนภูมะเขือ เรียบร้อยครับ พร้อมทำลายฐานที่มั่นของกัมพูชา ตายกันละนาว <laughs> สมน้ำหน้าเป็นไง แผ่นดินไทยมึงจะมาเอามึงต้องเสียชีวิต สม <laughs> สะใจว่ะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครชอบก็ลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับ